โยนเลยครับ เอ้า อะไรอ่ะ ก็คือว่า ไม่ยอมกันครับ <laughs> ก็เลยโยนเลยเหรอ เมดคนสี่บอกว่าดาวเหลือ โอ้ ดาวเหลือซะด้วยนะฮะ ฮายาบอกว่าจะ roam เองเหรอ โอ้ ผมปวดหัวเลยทีนี้ ผมหยิบฮีโร่ไม่ถูกเลยนะทุกคนตอนเนี้ย ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องหยิบตัวอะไรมาเล่น ลิงบอกว่ากู carry เอง เอาจริงๆอ่ะเกมเนี่ย มันสามารถหยิบมวยเพื่อจะไป roam ได้นะถ้าเกิดแบบถ้าเรายังอยากจะชนะอยู่นะฮายาก็ยังยืนยันครับว่าเขาจะ roam ครับ ส่วนมวยเนี่ยก็บอกว่าให้ลิงไป roam ครับ แต่ว่าลิงก็จะไป carry ครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไปดูในตัวเกมกันครับว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะสำหรับใครที่กำลังมองหาดีเกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม ก็ตามหน้า draft เลยนะครับผมก็ทีมก็เลือกที่จะโยนกันนะครับ เฮเตะ roam ลิง carry มวย offlane ครับมวย offlane เนี่ยอะยังพอเป็นไปได้ครับ แต่เฮเตะ roam เนี่ยผมไม่รู้มีความเป็นไปได้ยังไงนะเพราะว่า roam เนี่ยต้องทำอะไรได้บ้าง ต้องโซนได้ครับ ต้องทำจังหวะให้เพื่อนได้แต่ฮายานี่คือทำไม่ได้เลย แล้วก็ลิงครับ carry ครับ carry ก็คือเป็นตัวที่ต้องจ่าย damage แทบจะเยอะที่สุดในเกมเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าลิงจะทำได้ไหมครับผม first blood มาแล้วครับ จากทีมผมเองโดนนะ ไม่ใช่ได้โดน ลิง carry ฮายา roam สูตรไหนวะเนี่ย คือมันเริ่มมาจากไอ mage สองคนเนี่ยแหละ ที่มันไม่ยอมกัน ไอ้นี่คือไอสองคนนี้ก็บ้าจี้ไปด้วย ก็เอาด้วยครับ โยนมาโยนด้วย เฮ้ย แต่มวยเขานำแต่มวยแบบเขาทำได้นะ ลิงฮายาทำได้หรือเปล่า ก็ต้องมาดูกัน ก็มีมาช่วยฟาร์มนะครับผม ผมว่าทำอะไรไม่ได้แล้วอะนอกจากทำแบบเนี้ย <laughs> มันทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆฮายา ต่อเล่นข้างล่างดูไหม โอ้แต่ว่าข้างบนลืมเลยว่ะทุกคนต้องจังหวะนี้เราต้องปิดปะเพราะเสีย skill ไปกับลิงเยอะนะ ไปครับ มันถอย อุ้ย ไม่ฟันไม่ฟันนะ กดหนึ่งไล่เฉย มังกรได้ไหมอย่างงี้ ได้ปะวะ เฮ้ย มีแบบมีทรงมี sense นะสกง skill ใส่พื้น ที่ผมคิดถูกคิดผิดมาตีมังกรวะเนี่ยลิงก็ warp เอาไง โอ้ ไม่รู้อะมั่วไปดิ เพื่อนมั่วเรามั่ว1 คิว กระโดดดักโอ้โอเค อย่างแรงเอลสุ ผมน่าจะถอยแล้วผมอะ หวยไปครับ สกอร์ตอนนี้ 4-5 ครับ ไม่ได้ object นะครับผม ผมน่าจะไปตี dark ให้มันจบๆเนาะแบบก็คือปล่อยลิงตายฟรีไปเงี้ยแล้วเราก็ไปตี dark เลย ได้ชัวร์แน่ๆขึ้นมาเล่นมังกรนี่ ใครจะเป็นคน เปิดให้ ลิเลียเหรอ stun เปิดให้ โอ้ยากจังเนาะเกมนี้ <laughs> คือภาพการชนะมันยังมีไหม ต้องลองเล่นไปก่อนนะ น่าจะมีแบบช็อตอยู่ๆฝั่งนู้นมาโยนกัน5คนเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้การเลือกตัวมาเนี่ยอะโยนแล้วต้องมาดูการเล่นอีกทีหนึ่งว่าโยนหรือเปล่าด้วยนะก็อาจจะอยากชนะก็ได้นะแต่แค่แบบแข็งอะอยากเล่นตัวนี้อะ โอ้ไปต่อไม่ได้แล้วว่ะทุกคน ถ้าไปต่อก็น่าจะตายครับคาป้อม ผมเปิด dark ได้อยู่นะลิเลียอยู่ใกล้ๆเลยครับได้คุม อ่า โอ้โหแล้วลิเลียเดินบนผมว่าผมโดนไหม โดนละผมว่าเรียบร้อยครับ นี่ผมยังคาดหวังอะไรกับลิเลียอยู่ที่แบบเขาจะมาช่วยเราอะ <laughs> กดหนึ่งครับ โฟกัสเอลสุ หายแข็งแล้ว ตุ้ม เอาให้ตายก่อนโอเคสวย โอ้แล้วผมได้shutdown เอลสุมาอย่างเยอะอะ เอลสุไปฆ่าลิงยับลิงจะเอาอะไรไปสู้เอลสุ ถามจริง สู้ไม่ได้แล้วนะ เอลสุมีแถบด้วยอ่ะแล้วลิงต้นเกมอ่ะนะ ก็ตามภาพครับ offlane ก็ป้อมแตกไปแล้วครับ เดี๋ยวป้อมบนก็น่าจะแตกตามไปนะ แต่เรารีบฟาร์มก่อนครับก่อนที่มันจะไม่ได้ฟาร์ม เพราะว่าฝั่งนู้นเขามีเคนอ่ะเคนเนี่ยถ้าเกิดมันได้รวยมันก็คุม map เก่งอ่ะมันเดินมาเปิด map แค่แล้วก็เรียกเพื่อนมา เรียกบีแจนมาอะไรเงี้ยครับ หรือไม่ก็ขี่มากับบีแจนก็ได้อ่ะ ตอนนี้เริ่มทิ้งเลนแล้วนะครับผม ผมก็จะต้องไปตามรับ โอ้เขาถอยอะดิ ไปกันเลนล่างก่อนทุกคน เฮ้ยได้แล้วนะลิเลียไปฆ่าเคนมาได้ครับแต่ลิงตายเหมือนเดิมครับผม ฝั่งนู้นเขาไปกรุ๊ปบน2คนครับ roam เรากำลังจะตีป้อมครับผม roam เรานะฮายา roam ก็ตี roam ด้วยกันครับแต่น่าโดนข้างบนปิดไหม ไม่โดนนะครับ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะออกมายังไงนะแต่โอกาสแพ้สูง เพราะว่าฮีโร่เรามันไม่สมดุลน่ะ แทงก็ไม่มีครับตัวเปิดก็ไม่มี มีแต่ตัว damage อะ5 คนคือมี damage หมดอะจะอยู่ที่ว่าจะได้ทำ damage หรือเปล่า เปิดไปแล้วครับลิง แล้วเข้าไปทุบต่อโอเค ผมเข้ายังไงดีวะ โอ้โหแย่ละออกก่อน ตายไหม โอ้ตายด้วย โอ้รอดไม่ได้หรอช็อตเนี้ยอายาเราฆ่าอีลินไปได้นะ โฟกัสเอลสุ อุ้ยเอาสวยงี้เอาหมึกละ แล้วมันมากับบีเจนแต่ว่าได้ครับสวยมาเด้ โอ้ยมันจะไปต่ออีกเหรอ โอ้ยเคนมาเด้ เคนรูปหล่อมาเด้ สับไม่ได้แล้วทุกคนถ้าเกิดสับเนี่ยมันจะเข้าไปในป้อมนะครับ รอของพี่แป๊บน้องๆโอเคครับพี่ ที่มีของไวๆนะครับนานนิดนุงด้วยนี่เป็นไง นิดนุงด้วยนะ นิดนุง อะไร ไปส่งแอปส่งไลน์ซะแล้วพอโดนน่ะ แต่เขาก็น่าจะไม่ได้ซีเรียสนะผมว่าแต่ละคนน่ะ ดาวเนี้ยแต่แพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะ ผมก็คงแบบนั้นเหมือนกันนะ แต่ก็อยากให้มาชนะครับ โอ้ยอย่างนี้ผมก็ต้องไปสุดแล้วเด้ ทำอะไรเนี่ย <laughs> ฝั่งนู้นก็ยังไม่ได้บีบเกมเราขนาดนั้นอ๋อก็บีบละ อุ้ยเปิดติแล้ว ใบก่อนเลยหนึ่งทีกดวิ่งแล้วครับ วิ่งครับ ปลาหมึกนายลืมไปหรือเปล่าว่าตัวนี้มันโลม ค่าฮายาก็เท่านั้นแหละมันคือโลมแฮร์รี่ตัวจริงก็คือลิง ผมมาอยู่ โอ้หมดใจก่อนครับไปไม่ถึง เติม stamina แป๊บ และบินโป้งอุ้ยโดนโยกโดนโยกโดนโยกครับโดนโยกครับ ตีตีอ่ะกด skill ก็ได้ ผมก็นึกว่าลิงมันจะทุบขี้แล้วก็ตายก็อยากให้ลิงได้ฆ่า ลิงมันจะได้มีตังค์สักที ไม่ขี้เลยลิงดวงไม่มีอะเด ผมด้วยผมก็ดวงไม่ดีแบบดวงเรียกว่าดวงไม่ดีดีกว่า มาเจอแก๊งเนี่ย solo rank อะเนาะมันก็ต้องทำใจครับ เราเลือกไม่ได้ด้วยดิ เลือกที่จะมาโซโล่แล้วอ่ะมันก็ต้องตามนั้นครับ มาละ น่าจะได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ตีไหมตีไหมดีกว่า โอเคเหมือนจะไม่ตีนะ ต้องถอยครับ ลิงกำลังดันล่างอยู่ทุกคน เฮ้ยแล้วเหมือนจะซัดกับแบทแมนนะ ผมไปซ้อนดีกว่า กำลังไปกำลังไปกำลังไปแบทแมนเจ็บ พุ่มไหน ผมว่าพุ่มนี้ป่ะ ผมว่าพุ่มนี้ป่ะ โอ้ยอย่างแม่นไอ้กระตาเห็น นี่ก็ได้อยู่นะ หรือว่า เอา carry ไปแลกป่า โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปแล้วจู้โชคดีฮายา เอ้ยฮายาก็รอดนะ นี่แหละครับข้อดีของฮายาลงครับผมตายยากหน่อย แค่นั้นแหละ เอลสุเนี่ยฆ่ายาก คือถ้าเหยียบไปเขาก็อันติออก เผลอมีฟิกด้วย ต้องให้เพื่อนแบบ กดดันก่อนอะแบบ เรียกอันติเอลสุก่อนอะไรเงี้ย ว่าได้อยู่ ผมพยายามทำคลิปนะ คือทีมเราอ่ะยิ่ง late มันก็จะยิ่งเก่งขึ้นนะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีของมันเก่งหมดเลย เฮ้ยมวยสวยเรามาแล้วโอ้ยอุ้ยได้อยู่นะตรงเนี้ย อ้าวตายสามหรอ บีแจนบีแจนบีแจนก่อนครับบีแจนก่อนครับไปดักหน้าเลยครับมาแล้วจู้ อันติ อีก2 วิ ปึ๊บโชะดักต้มเลี้ยว เลี้ยวแล้วก็ต้องโดนเลี้ยวแล้วก็ต้องโดนเอาหมดแล้วตัว damage หมดหมดแล้วครับหมดแล้วครับพี่หมึก พี่หมึกโดน ตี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 ลิเลน่า ตำจิ้มซีฟู้ดรอเลย เอาจิ้มหมึก ไอ้แต่ ลิงจบละ ชนะวะ นะจริงดิ <laughs> ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ เอาว่ะ หรือว่ามันต้องเลือกตัวแบบนี้ถึงจะชนะวะเนี่ย ชนะได้ยังไงอ่ะเกมแบบเนี้ย ฮีโร่แบบเนี้ยดับแบบเนี้ย ฝั่งคุณแพ้ได้ไงเฮ้ยเพื่อน แต่ก็ดีนะชนะมาได้ครับ ก็มาดูกันว่าเกมนี้ใครจะ MVP นะแต่มวยก็เล่นดีนะทุกคนผมได้ที่2ว่ะ ที่1คือโอ้ก่อนเนี่ยผม ที่แรกของเราเองครับ เอ้ยแต่ว่าคะแนนเท่ากันนะคะแนน MVP อ่ะเข้าไฟเท่ากันด้วยครับ damage ก็พอๆกันเลย ลิงนี่คือแน่นอนครับที่5ครับเพราะว่าเขาเล่นไม่ได้ครับต้นเกม แล้วพอเขาเล่นต้นเกมไม่ได้เขาก็ไม่ได้ฟาร์มครับไม่ได้ฟาร์มไม่ได้รวยลิง late game ก็ เนี่ย late game ลิงเงิน 8,000 น่ะ อ๋อแต่มันก็เพิ่ง13นาทีนะแต่13นาทีปกติแล้วเนี่ยลิงมันก็จะแบบ เงินแตะหมื่นแล้วนะ13นาทีอ่ะลิงตัว late นะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปอะไรแบบนี้นะ คนดูเนี่ยอาจจะชอบแหละแต่คนเล่นเนี่ยก็ไม่น่าจะชอบเท่าไหร่เพราะว่า มันแบบอะไรวะเนี่ยเจออะไรเนี่ยอะไรอย่างงี้ครับผม โอเคก็ดูสนุกๆแล้วกันนะครับเกมนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับผมใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
I don't know where we going. I don't know.